ใช้กระป๋องนะครับพลาสติกนะครับกระป๋องอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ท่อ PVC ยาวเท่าไหร่ก็ได้ครับตามใจชอบแล้วก็เจาะรูนะครับ เจาะรู แล้วก็เจาะท่อด้วยนะครับ แล้วก็ใช้น็อตนะครับ ยึดติดกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เชื่อมที่ขา2กับขา6ใส่กันเลยนะครับของ IC 555นะครับ แล้วก็ฐานก็ใช้ ขั้วบวกนะครับเข้าสวิตช์ เข้าที่ขา8นะครับ ต่อไปขั้วลบก็ต่อผ่าน R นะครับ100โอห์ม เข้าที่ขา1 100โอห์มนะครับน้ำตาลดำน้ำตาล ใช้หลอดนะครับ LED ก็ตามภาพเลยครับเอา เงี้ยงเล็กใส่ขา3เงี้ยงใหญ่ใส่ขา1ลองเปิดดูก็ มันจะกระพริบนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ไฟนะครับ ต่อไปก็เจาะรูตรงนี้ครับ ตรงนี้เพื่อจะได้เอาไฟหลอดไฟใส่นะครับไม่ให้ตรง ก็ได้มาใช้ แล้วก็เจาะฝานะครับเพื่อเอาสายไฟโผล่ออกมานะครับเพราะว่าเราจะ ไม่เอาถ่านไว้ข้างในนะครับ ก็เอาวงจรใส่เอาหลอดโผล่ออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็ เอาแค่สายไฟกับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับออกมา แล้วก็ ต่อใส่ถ่านนะครับ ตามปกติตามเดิมนะครับ ก็ลองใช้งานได้เลยครับ เปิดครั้งแรกบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยวมันก็ดับเอง ก็ลอง ทดสอบมันก็จะใช้ได้เองนะครับ อันนี้ลอง นะครับลองกับปลั๊กไฟก็ได้ลองกับ คัทเอาท์ก็ได้ครับ เบเกอร์ โอเคครับเรียบร้อย